ก่อนอื่นเลยนะครับที่เราจะไปชมคลิปนะครับวันนี้ทาง Over Top Up นะครับได้มีนะครับผมโปรโมชั่นใหม่ให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้เลยนะครับเริ่มได้เลยนะครับสำหรับราคาใหม่ที่ปรับลดลงมาให้กับเพื่อนๆช็อปแบบสะใจกันเลยไปเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งราคาเพื่อนๆก็จะเห็นแล้วนะครับลดทุกแพ็คนะครับผมซึ่งเราจะมองที่ราคา สามพัน บาทครับจะเป็นแพ็คใหญ่นะจากที่เติม สามพัน บาทเนี่ยตอนนี้ลดเหลือ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมฝาก
เอาละครับผมกราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับชาว mir4 ทุกคนเลยนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดนะครับในเรื่องของเหรียญใหม่นะครับที่จะเกิดขึ้นความหมายของเหรียญนะครับและก็ความสำคัญนะครับถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วมันจะ เป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ จะมีประโยชน์อะไรจะมีผลเอฟเฟกต์ต่อค่าเหรียญยังไงนะครับวันนี้เรามาทำความรู้จักครับกับเหรียญที่มีชื่อว่า HYDRA นั่นเองนะครับผม ก็วันนี้นะครับสำหรับเหรียญ HYDRA นะครับผมก็จะเกิดขึ้นในวันที่สิบเจ็ดนั่นเองนะครับ อ่าไม่ใช่ดิไม่ใช่วันที่สิบเจ็ดนะ สิบเจ็ดวันนะครับยี่สิบสองชั่วโมงนะครับที่เหรียญ HYDRA เนี่ยจะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ระบบต่างๆนะครับจะเริ่มเข้ามาก็คือวันที่ยี่สิบห้านะครับของเดือนมกราคมของเรานี่เองนะตอนเวลาเที่ยงใช่ไหมสิบสองนะครับ ถ้านับเป็นเวลาบ้านเราก็น่าจะเป็นสิบเอ็ดโมงนะครับอันนี้ก็น่าจะมีการปรับ patch นะครับปรับ patch อะไรด้วยเนาะ แล้วก็เรามาดูกันนะครับในส่วนของเรื่องของความสำคัญของมันนะครับซึ่งความสำคัญของมันเนี่ยเดี๋ยวเรามาอ่านรายละเอียดดูนะครับซึ่งเขาบอกว่านะ เจ้าตัวเหรียญนี้นะครับที่สร้างมาก็คือเหมือนจะนำมา support นะครับมา support ในเกมของ mir four นั่นแหละเพื่อจะทำให้ mir four เนี่ยเป็นเกม Play to Earn นะครับที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะโอ้โห ดูบรรทัดนี้แบบขี้โม้มากนะ <laughs> รู้สึกว่าขี้โม้มากนะครับเออ first play to earn นะครับ game in the world นะครับอันนี้อันนี้ขี้โม้จัดๆเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราอ่านดูเรื่อยๆครับซึ่งเขาบอกว่าการผลิต HYDRA มานะครับเพื่อป้องกันนะครับเพื่อป้องกัน ระบบ ของบอทนะเออเพื่อบอทนะครับ ป้อง ป้องกันระบบบอทบ้างแล้วก็ทำให้ระบบเกมของ mir four เนี่ยเกิดความสมดุลในเรื่องของเศรษฐกิจก็คือเหมือนกับ เรื่องระบบซื้อขายเหรียญนะครับระหว่าง Draco WEMIX อะไรแบบนี้นะครับในระบบของบล็อกเชนของเกม mir four นะครับให้มันสมดุลที่มันดีขึ้นนะที่เขาบอกนะครับแล้วก็ส่วนในรายละเอียดบรรทัดนี้นะครับ เขาบอกเรื่องราวนะครับบอกว่า ไอ้เจ้าตัว HYDRA เนี่ยนะครับเจ้าตัวเหรียญ HYDRA เนี่ยเหมือนจะ บรรจุเข้ามาในเกมของ mir four นะครับซึ่งเขาจะเหมือนการอัป patch ครั้งนี้นะการอัป patch ครั้งนี้เหมือนจะมีแบบเป็นกิจกรรมใหม่นะครับหรือเป็นพื้นที่ใหม่นะครับที่ ที่เขาเรียกว่านะครับเดี๋ยวผมขอชื่อก่อนนี่ที่เขาเรียกว่านะครับเซปเซปทิเรียนะครับผมก็อ่านผิดอ่านถูกนะอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็เขาบอกว่าที่จะบรรจุเข้ามาในเกม ของ mir4 เนาะที่จะใช้เป็นตัวกลางนะครับที่จะสร้าง เจ้าตัวเหรียญ Hydra ให้ได้นะครับซึ่งตัวเหรียญ Hydra เขาบอกว่าในพื้นที่ของเซฟิเลียเนี่ย จะเป็นเหมือนไข่นะครับเออ egg นะ of Hydra นะครับก็เหมือนจะเป็นไข่ ไข่สมบัติอะไรประมาณนี้เนาะเออน่าจะเป็น map ใหม่นะครับ map map พิเศษนะครับที่จะล่าเหรียญ Hydra อะไรประมาณนี้นะผมน่าจะเข้าใจประมาณนี้นะครับนี่นี่เห็นไหมผมมองว่าน่าจะเป็นรูปตรง รูปตรงนี้นะครับที่มันมีแบบเออให้แบบนักรบหรืออะไรเหมือนตัวผู้เล่นนะผู้เล่นใน mir4 เนี่ยเข้าไปผจญภัยนะครับในดินแดนของเซฟิเซฟิเลียนะแล้วก็ไปชิงนะครับไปชิงนะ ไปชิงไข่ ไข่ Hydra ก็คือไข่กับอ่าปีศาจนะครับเออปีศาจมังกรก็คือตัวนี้นะครับ Guardian นะ Guardian of Spiria นะครับโอ้ผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ ผมก็พูดไปงั้นแหละนะครับผมอ่ะเอาเป็นว่าเราเข้าใจกันเลยละกันนะครับผมเหมือนกับประมาณว่าเราต้องไปต่อสู้นะครับเอ่อแย่งชิงในดินแดนของเซฟิเลียเนี้ยนะเราก็จะได้ผลตอบแทนก็คือเหมือนเป็นรางวัลหรือเป็นไข่เป็นสมบัตินะครับเออเหมือนกับเราไปตีบอสแล้วเราได้กล่องนี้เนาะอืมมันก็จะเป็นไข่แล้วก็เราก็จะได้รับเหรียญเหมือนเป็นเหรียญ Hydra นะครับผม อ่าทีนี้เรามาบรรทัดตรงนี้นะครับเหรียญเขาก็บอกว่านะครับในสเปกตรัมของ Hydra เนี่ยเออเขาก็มีแบบชนิดของ coin หรือชนิดของเหรียญนะครับเหรียญก็คือเหรียญในเกมของเอ่อ mir4 เนี่ยมันก็จะเป็น draco ใช่ไหมอ่า draco นะครับแล้วก็มันก็จะแปรผันนะครับหรือเขาบอกว่านะครับ ระหว่างนะครับระหว่างเหรียญ Hydra นะครับระหว่างเหรียญ Hydra กับเหรียญ draco เนี่ย นะครับเขามีทำเป็นเหรียญนะครับบอกมาว่าเป็น เอช วาย ดี นะครับ เอช วาย ดี นะก็ High High Yield of draco นะครับก็คือเหมือนประมาณว่าเป็นเหรียญที่ต้องใช้ draco เป็นวัตถุดิบซะมากกว่านะครับเหมือนใช้เหรียญ draco เป็นวัตถุดิบเพื่อที่จะทำการมาแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญ Hydra ตัวนี้นะครับผมที่ผมคิดไว้นะที่ผมคิดไว้น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับจากที่เราดูรายละเอียดนะครับ อ่าก็มาบรรทัดนี้เขาก็บอกว่าไอ้เจ้าตัวเหรียญ Hydra เนี่ย มันเป็นโทเค็นโทเค็นหนึ่งนะครับที่จะทำการแบบซื้อขายในตลาดของ WEMIX นะ ที่จะทำการซื้อขายในตลาด WEMIX แล้วก็เป็น DeFi Token นะครับก็เหมือนเป็นการ ใช้เหรียญ Hydra เนี่ยเพื่อที่จะไปทำการแลกเปลี่ยนหรือซื้อขายกับตลาดคริปโตเคอเรนซีได้นะครับมันเหมือนเป็นเหรียญโทเค็นของ เกม DeFi ต่างๆนะอย่างเช่น เกม GameFi ที่เป็นเกม เอ็น เอฟ ที ต่างๆนะครับที่อยู่ นอกเว็บนะ เราพูดถึงนอกเกมของ mir4 ก่อนนะครับมันก็จะมีชนิดของเกมนะครับชนิดของเกมแต่ละเกมเนาะแล้วก็ swap เราได้รางวัลหรือเหรียญตอบแทนนะครับเป็นโทเค็นจากเกมนั้นๆนะครับก็จะทำการ swap ออกมาก็จะเป็นค่าเงินหรือเป็นเหรียญคริปโตนะครับที่จะใช้แลกเปลี่ยนในเกมนั้น มันก็จะกลายเป็นเงินจริงนะอย่างเช่นแบบของเราก็น่าจะเป็นแปลงออกมาจาก draco แล้วก็ไปแปลงเป็น WEMIX เขียวใช่ไหมแล้วเอา WEMIX เขียวแล้วก็ไปแลกเป็นเงินไทยนะครับผมแต่ตัวนี้ก็ ก็จะใช้คล้ายๆกันนะครับจากคล้ายๆกันเหรียญ Hydra ก็จะบรรจุเข้าไปในบล็อกเชนของแอปพลิเคชันของ WEMIX ด้วยนะครับแล้วก็ใช้ Hydra เนี่ยทำการเหมือนไปซื้อขายหรือแลกเปลี่ยนนะครับไป swap เป็นเงินค่าต่างๆที่อยู่ใน บล็อกเชนของแต่ละ chain นะครับผมอย่างเช่น chain ของ Binance บ้างหรือ chain ของอะไรบ้างนะครับเหมือนเขาจะพยายามที่จะทำการนะครับผม ก่อตั้งหรือสร้างเหรียญ Hydra ตัวนี้มาเป็นเหรียญ standard นะครับเหรียญ stable ซะมากกว่านะครับเพื่อที่จะใช้เหรียญตัวนี้นะครับไว้บอกว่านะเหรียญตัวนี้จะเป็นเหรียญ เหรียญโชว์มากกว่านะครับเหรียญโชว์หรือเหรียญดีเด่นที่จะนำไปแลกเปลี่ยนหรือซื้อขายในตลาดเทรดนะเออเทรด ตัวนี้นะครับอ่ะที่เขาบอกนะแล้วก็จะมีกระดานนะครับกระดานเทรดเหมือนกัน กับ WEMIX กับ draco นะครับก็เหมือนกับเชียร์เหรียญใหม่ขึ้นมานะ เชียร์เหรียญใหม่หรือเหรียญ Hydra ครับที่จะบรรจุเข้าไปในเว็บ บรรจุเข้าไปในเกมนะครับบรรจุเข้าไปในเกมของ mir4 ซะมากกว่านะครับแล้วก็ ใช้ draco เหมือนเป็นวัตถุดิบนะที่จะทำการมาแลกเปลี่ยนเป็น Hydra อะไรแบบแบบนี้นะครับเขาก็บอกว่าเหมือนถ้าเราทำแบบนี้ขึ้นมานะครับสร้าง Hydra ขึ้นมาเนี่ยมันจะเหมือนกับการยก ไม่ใช่ยกนะครับเหมือนกับสร้างคุณค่าให้กับ draco มันมีความต้องการมากขึ้นนั่นเองนะครับถ้ายิ่งได้ draco มากขึ้นแล้วก็ นำมาแลกเป็น Hydra แล้วเอา Hydra ไปเทรดนะก็จะประมาณนี้นะครับในความต้องการที่เขาใส่รายละเอียดเข้ามานะครับแต่ที่ผมยังไม่เข้าใจจริงๆนะครับก็คือช่วงแรกที่เขาบอกว่าจะทำการ protect หรือว่า ป้องกันนั่นเองนะครับป้องกันในส่วนของผู้เล่นของบอทนะนะอืม ผู้เล่นของบอทเนี่ยผมยังไม่รู้ว่าเขาจะ เออป้องกันยังไงนะตั้งแต่เกมเปิดมาเนี่ยผมยังไม่เห็นเกมนี้ป้องกันในเรื่องของบอทแล้วก็มีนโยบายหรือมี action อะไรดีๆนะครับเพื่อที่จะป้องกันบอทได้เลยนะ <laughs> จริงไหมอ่ะไม่เป็นไรนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเหมือนเป็นฤกษ์ดีนะครับผมฤกษ์ดีนะที่ mir four ได้ผลิตเหรียญ Hydra ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะ ยกระดับตัวเองให้เป็น GameFi ที่มีชื่อเสียงมากขึ้นนะครับผมโอเคจากนี้เราก็ได้เห็นแล้วนะครับเหมือนจะต้องมีเมืองใหม่เกิดขึ้นหรือว่าเป็น map ใหม่นะเออ map ใหม่ที่เราต้องไปล่าเหรียญ Hydra นะครับที่อยู่เซปทีเรียนะครับผมอันนี้ก็อ่านยากหน่อยนะ <laughs> อ่าไม่เป็นไรนะครับผมผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่แต่ก็เอาพอแปลๆพอมันเข้าใจนะมานำมาฝากให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับเหรียญ Hydra นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในวันที่ ยี่สิบห้า ครับว่าเหรียญนี้จะเป็นยังไงนะครับหรือมันจะทำให้ ความต้องการของผู้เล่นนะครับ อยากจะ อยากจะอยากอยากจะกลับมาเล่นอีกก็ได้นะครับบางคนขายตัวละครไปแล้วก็อยากกลับมาเล่นเพราะเจ้าตัวเหรียญนี้ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับในเรื่องของเหรียญ Hydra เนาะเออในส่วนของราคา draco ตอนนี้ก็อืมเราก็ได้เห็นเห็นกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาอยู่นิดหนึ่งนะครับขึ้นมาอยู่นิดหนึ่งนะ จากการปรับนะครับผมจากการที่ปรับเขาเรียกว่าปรับการแลกหรือการหลอมนะครับอืมให้มากขึ้นนะครับตอนนี้ก็ราคาเหรียญ draco ก็ได้เพิ่มขึ้นมามากขึ้นแต่ก็มันไม่ได้มี ค่าหรืออะไรมากนะครับผมเพราะว่า ยิ่งคุณหลอมมากเท่าไหร่เท่ากับหนึ่ง draco มันก็ถ้าเปรียบเทียบกับค่าเดิมมันก็เท่านั้นนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยๆเขาก็เหมือนกับ ปรับสมดุลนะครับของเกมนะครับให้ให้ พยายามปรับเรื่องของบอทหรือโปรนะครับโปรขุดลงนะเพื่อที่จะให้ผู้เล่นมีมีกำลังใจในการเล่นซะมากกว่านะครับผมเออตอนนี้ผมบอกเลยว่าถ้าราคาประมาณนี้มันก็ ไม่ได้แตกต่างอะไรกับ กับตอนเมื่อก่อนนะครับในราคาที่มันต่ำกว่าเมื่อก่อนนะ แต่การหลอมที่มันมากขึ้นนะครับผมแต่ก็ทำให้ผู้เล่นนะครับผู้เล่นที่เล่นเกมโดยเฉพาะไม่ได้ขุดเนี่ยสนุกไปกับเกมมากขึ้นซะมากกว่าผมว่านะก็อยู่ประมาณนี้นะครับในส่วนของความคิดเห็นของผมนะเพื่อนๆคนไหนคิดยังไงก็อย่าลืมนะครับผม กดไลค์กด Subscribe นะครับผมกดติดตามกับคลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดคอมเมนต์นะครับว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเหรียญ Hydra เนาะสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนทุกคนนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ครับผม